สวัสดีครับ สั้นๆ ง่ายๆครับที่อยู่ข้างหน้า G-SHOCK IRON MAN ครับ เพิ่งมีโอกาสได้รีวิวต้องขออภัยด้วยครับจริงๆตัวนี้มาได้พักใหญ่แล้วฮะ ยังไม่ได้รีวิว วันนี้ถึงเวลาต้องรีวิวนะครับ IRON Man ชื่อหนัง G-SHOCK IRON MAN เพราะว่า มันสีเหมือน IRON Man เลยครับผม ตัวนี้ค่อนข้างดังมากในวงการ G-SHOCK นะฮะ ถามว่าตอนเห็นที่แรกผมว่าผมรู้สึกยังไงนะฮะ <laughs> บอกตรงฮะไม่กล้าใส่ ไม่ใช่ไม่สวยนะครับ สวยครับตัวจริงสวยสีแดงสดครับ แล้วก็สายเป็นออกเป็นทองทองด้านอ่อนๆ โอ้โหแต่เวลาเจอแดงเจอทองนี่แบบ มันแรงอะบอกตรงมันแรงครับ ผมอึ้งอะคือไอ้สีส้มสีม่วงสีเขียวเนี่ยผมใส่หมดนะฮะ เจอตัวนี้ไปผม ใส่ดีเปล่าวะ มาถึงเอามาลองมือมันจะไหวเปล่าวะสีมันแรงกว่านะเนี่ย ทอง แต่ถ้าคนชอบก็โอเคนะ ผมเห็นเขาก็ใส่กันเนาะผมก็ใส่เดินเดินกันเกลิมเหมือนกันนะ แต่สำหรับส่วนตัวผมนะสีมันแรงอะ ต้องมาลองดูนะ โอเคครับ ดูกันใกล้ๆดีกว่า ข้างในหน้าปัดเป็นสีทองนะครับ เดี๋ยวผมกำลังปรับสีที่จออยู่ ถ้าตอนนี้ดูแล้วสีค่อนข้างชัดเจนก็คือผมปรับแล้วนะฮะ ตอนนี้ที่ดูอยู่หลังจอตัวกล้องถ่ายวิดีโอมันยังไม่สดพอนะฮะ สดไม่เหมือนจริง เดี๋ยวผมจะลองปรับแต่งในไฟล์ในคอมอีกทีนะฮะ หน้าจอข้างในเป็นสีทองนะฮะ ขอบเป็นทอง ขอบในทอง แล้วก็มีวงขาวข้างนอกแดงตามที่เห็นในรูปนั่นแหละครับ โอเคฮะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ รหัสใช้ GA 110 CS C C Cat Mail S Singapore -4 นะฮะ G-SHOCK IRON MAN เรียกสั้นๆแล้วกันนะ เรียก IRON MAN ดีกว่าเนาะ โอเค ดูใกล้ๆกันเนี่ยฮะ ตัวนี้เงานะฮะ มันเงา ของปลอมเยอะนะฮะ ตัวนี้ของปลอมเยอะ ดูๆกันด้วยนะ เวลาจะซื้ออะไรเนี่ยฮะ ปลอมเยอะ ทีนี้ปลอมเหมือนด้วยนะฮะ ขาย 499 5โอ้พูดเยอะเดี๋ยว <laughs> พวกขายนั่นมาเล่นผมอีกนะฮะ ปลอมมันเยอะจริง โอเค ฮะ หน้าทองฮะ เงานะฮะ ตรง projection ก็เงา ตัวนี้จะเป็นเงาฮะเนี่ย มันเหมือนกระดาษทองอะ หรือสีทองเวลาเขียนบนกระดาษงานจีนๆอะไรอย่างนั้นนะประมาณอารมณ์จีนๆเนี่ยฮะ โอเค อันนี้ก็ผลิตใน China ครับผม China นะครับผม โอเค ประกัน CMG Central เหมือนเดิมครับ ให้ดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวผมบอกสีมันแรงนะฮะ เข็มอะไรก็มีสีแดงแซมสีขาว แต่ก็ใช้แม่สีถูกแล้วฮะ แดงกับขาว ปุ่มนี้ก็เป็นสีทองนะฮะ เนี่ยฮะ โอเคครับ ฟังก์ชันเหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวผมแนะนำคร่าวๆให้นะฮะ แต่อยากให้ดูแบบทุกๆมุมก่อน หัวสาย สีแดงนะฮะ แดงด้านนะ แดงด้าน อันนี้เป็นเงานะครับผมเงา โอเค ฟังก์ชัน อันนี้บอกวันที่กับเดือนนะฮะ เดือนกับวันที่ พอกดตรงนี้ก็เป็นเวลานะฮะผม ก็ตั้งเวลากด adjust แช่ไว้ กระพริบปุ๊บโตเกียวปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ กลับมาเป็นกรุงเทพ ถึงกรุงเทพแล้วนะฮะแล้วกดตรงนี้ต่อซ้ายล่างเนี่ยดูมือผม ดิสที่ตั้งเป็น off นะฮะแล้วก็ตรงนี้อยากให้เป็น AM PM ก็เลือก12ถ้าไม่อยากให้เป็น24ชั่วโมงคือ15 16 17นาฬิกาก็กด24นะฮะเนี่ยโอเค แล้วก็มากดตรงนี้เลือกวินาทีเลือกนาทีชั่วโมงถ้าไม่ถูกใจก็กดตรงนี้เพิ่มลดนะฮะเพิ่มลดตรงนี้ เลือกนี้เวลาก็เพิ่มลดได้นะ ปีถูกเดือนถูกวันถูกไม่ถูกไงก็แก้เอาในนี้นะครับผม LT คือความสว่างของไฟ ระยะเวลาของไฟที่สว่างถ้า1ก็ประมาณ 2-3 วิ2 วิเนี่ยประมาณถ้าเลือก3ก็ 3-5 วินะฮะเอา1ก็พอเนาะ ถ้าเสร็จหมดแล้วกดตรงนี้ adjust ทีหนึ่งฮะเข็มจะวิ่งหาเวลาเองนะครับ อันนี้ปล่อยมันทำไป เรามาดูของเรานะที่เราดูความสวยครับ กล่องเหล็กนะครับกล่องเหล็กเหมือนเดิม รับรองใส่ปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยฮะ ผมเห็นละเห็นแต่ไกลเลยฮะโอ้โหคนนี้ใส่ในการนี้โดดมาจากหน้าเลยฮะ นายการโดดมาจากแขนไม่จากหน้าฮะโอเค ตั้งเวลาอันนี้จับเวลานะฮะเนี่ย จับ start stop แล้วก็ reset ปุ่มบนเนี่ยฮะ ตั้งเวลาถอยหลังดูเวลาต่างประเทศเนี่ยก็เลือกชื่อเมืองเวลาก็เปลี่ยนนะข้างล่างเนี่ยกดปุ่มนี้นะ แล้วก็ตั้งปลุกได้4ครั้งใน1วันนะฮะสามารถตั้งให้มันร้องเตือนได้แล้วก็ตั้งให้ร้องเตือนทุกชั่วโมงได้ด้วยนะครับ พอกลับมาหน้าหลักเนี่ยหลักๆมันมีแค่นี้นะฮะปุ่มไฟกับปุ่มนี้นะฮะเนี่ย โอเคถามว่าสว่างมากไหมเนี่ยก็ เดี๋ยวแป๊บนะฮะ พอประมาณเดี๋ยวลองดูนะขอปิดไฟก่อน ประมาณนี้ครับเดี๋ยวนะฮะลองโฟกัสนิดนึงโอ้โห เนื่องจากข้างในมันบุขาวด้วยมั้งฮะมันเลยชัด เห็นไหมฮะโอเค IRONMAN นี่โอเคผ่านครับผมให้ผ่านเนาะ เรื่องไฟนี่ผ่านเลย เห็นไหมครับ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะครับก็สนใจแวะมาชมหรือจะสั่งซื้อทางเว็บของร้านเราก็ได้นะฮะหรือทาง IG ทาง LINE ทาง Facebook ได้ทุกทางเดี๋ยวนี้ ถ้ามาลำบากก็นะผมรู้มาลำบากก็สั่งบนเว็บออนแล้วกันนะฮะมีบริการส่ง EMS ให้ฟรีนะฮะถ้าอยู่ต่างจังหวัดหรือกรุงเทพก็ส่งฟรี EMS ถ้า Messenger เนี่ยถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยถ้าไม่ไกลกันมากผมส่งฟรีหมดอยู่แล้วฮะเพราะว่าถือเป็นเพื่อนกันนะฮะแต่ถ้าไกลมากๆห่างขอบกันเลยเนี่ยก็รบกวนขอค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับแต่กำลังหาวิธีลดค่าใช้จ่ายอยู่นะครับผม คือสั่งปุ๊บมันได้เลยนะวันเดียว Messenger นะ แล้วก็เก็บเงินปลายทางเอานะครับ โอเคครับคิดว่าดูกันหลายมุมแล้วเนาะ ลูกเล่นประหลาดๆก็มีนิดๆหน่อยๆฮะแต่คงไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ได้แนะนำนะฮะดูไว้ครบๆก่อนจะเลิกนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวรอชมตัวอื่นมาอีกนะครับวันนี้ผมรีวิวไป3ตัวแล้ว <laughs> วันนี้ขอพอก่อนพอดีรีวิววันนี้วันศุกร์พอดีเดี๋ยวขอไป hang out ตอนรอบค่ำหน่อยครับไปเที่ยวกับสาวๆบ้างครับทำแต่งานนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน รีวิวครั้งต่อไปนะครับจากสยามนาฬิกาสวัสดีครับ